<coughs> น้ำครับพี่น้องเอาน้ำไว้รอปลาในห้วยครับ ไว้รอปลาในห้วยให้มัน เข่าครับ ตอนนี้น้ำในโทนี่มันไหลแล้ว ให้มันไหลเข้ามาใน ร่องน้ำพอผมเอาไม้ใส่ไว้แล้วครับผมปลาเขามาอยู่แซวแล้ว หาเราบังเห็ดครับผม ตกใจยังบ้านหายอยู่ครับพี่น้อง โอ้เบิ่งหลอกปะนะ ถือไหม ย้ายที่ อู้ปลายังเหรอ พี่น้อง ปลา หูย ปลาดุกใหญ่เป้ กดมาแล้วครับพี่น้องปลามันจะขึ้นไปที่นี่ ดีที่ผมล็อกไว้ครับผม โอ้ บ่สันนี่ ปลามันสิขึ้นไปทั้งเทิงมันเริ่มหนาวแล้ว โอ้เดี๋ยวต้มหนึ่งครับพี่น้องเป็นไงเลย ให้ถุงปุ๋ยดิมีบ่ เดี๋ยวพี่น้องผมสิโกยตรงนี้เด้อ โกยแล้วใส่ไหม ใส่ถุงปุ๋ยให้ใส่อย่างดีพี่น้องหาถุงปุ๋ยก่อน โอ้ เทเบิ่งกันนะ โอ้ใหญ่เติบเลยนี่พี่น้องเอ้ยเกือบตัวละ กิโลอะไรมั้งนี่ ปลากำลังใหญ่กำลังอ้วนครับผม มันเริ่มหนาวแล้ว เสียงมันเริ่มจะขึ้นไปแล้วพี่น้อง โอ้ บอกหอยก็มีมาแล้วบอกหอยในหนองจะคล้องครับ ไม่บัว ยอดเลยพี่น้อง มันก็มีหอยโข่ง หอยโข่งยังมีอยู่ตัวชีวิตอยู่ตัวนี้